Viking Hero TD Roguelike RTS เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Viking Hero TD Roguelike RTS เกมแนวป้องกันหอคอยและป้องกัน ฐานผสม RTS ที่ให้คุณรับบทเป็นผู้บัญชาการไวกิ้ง สร้างหมู่บ้าน รวบรวมทรัพยากรวางแนวป้องกัน รอบปราสาท ในตอนกลางวัน และในตอนกลางคืน จะได้บังคับฮีโร่กับกองทัพเข้าต่อสู้กับศัตรูยักษ์ย้ายโจตันในอาณาจักรทั้ง เก้า พร้อมระบบสุ่ม perk แบบ roguelite ที่ทำให้ทุกด่านและทุกการเล่นแตกต่างกันปลดล็อกฮีโร่อาวุธและอุปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อปรับกลยุทธ์ได้หลากหลายเล่นได้ออฟไลน์ ไม่มีโฆษณาบังคับเน้นวางแผนบริหารทรัพยากร และคุมกองทัพแบบเรียลไทม์ในบรรยากาศตำนานไวกิ้ง หงก่อนวันสิ้นโลกแร็กนาร็อก